ทีมงานครับเรียนเชิญถ้วยหน่อยครับ ลงมาเลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านปรัชชัยนะครับ ใจชาญสุกิจนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่ สนับสนุนนะครับมอบถ้วยรางวัลนะครับ ให้กับรายการ The Moon Secret Open Handicap ครั้งที่1ครับ นะครับมาแล้วนะครับ ผมก็ตื่นเต้นนะครับครั้งแรกก็เอ่ย ผิดซะแล้ว หนึ่ง เรียงเลยครับ นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราจะทำ พิธีเปิดการแข่งขันนะครับเรียนเชิญนักกีฬานะครับที่โต๊ะแข่งขันที่3ด้วยนะครับ นักกีฬาที่ใส่เสื้อแข่งนะครับเชิญด้วยนะครับ มาเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับพี่ลงเชิญครับ มอส ยืนตรงโต๊ะ อย่างนี้เลยครับพี่ มาเลยครับ มาครับผม ครับ มอสมาแบ่งไปทางนู้นบ้างครับแบ่งไปทางนู้นบ้างลุยมา
กดไลค์รูปนึงค่ะ 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขอ เรียนเชิญท่านนะครับ
วันนี้ ขอเชิญทั้งหมดเลยทั้งหมดมานี่เลย ผู้ชมด้วยมาตรงนี้เลย นักกีฬาด้วยนักกีฬาเชิญมาเลยผู้ชมด้วยหมึก มืด เชิญเพื่อนเรามาทั้งหมดเลยมาตรงนี้เลย มายืนเดี๋ยวจะคุยอะไรฟังเชิญนะเชิญทุกคนครับเชิญทุกท่านเลย จะได้รู้จักกันไว้รู้จักกันไว้นะครับรู้จักกันไว้ วันนี้นะครับ ผม พลตำรวจตรีดร.ปรัชญ์ชัยใจชาญสุกิจ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับแล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา อยู่ในคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภานะครับ ก็ ขอชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับน้องอะไรนะ บอส มอส มอส รู้จักแต่มืด <laughs> แต่นี่ก็รู้จักมอส ก็ดีใจนะ ดีใจมากที่เริ่มต้นที่มีการเริ่มต้นนะครับที่ดีนะครับในการที่จะตั้งชมรมกีฬา เขาเรียกกีฬาสนุกเกอร์ใช่ไหมกีฬาสนุกเกอร์ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับบอกตรงๆนะครับว่ากีฬาสนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาที่ถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยเขาถือเป็นกีฬาระดับสูงนะ ก็เป็นกีฬาระดับสูงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาดูหรือคนที่จะเล่นเนี่ยต้องใช้สมาธิต้องเงียบต้องเรียบร้อยอ่ะ พูดง่ายๆใส่สูทผูกไทกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ในระดับโลกเนี่ยเขาเป็นที่นิยมมากนะครับ สำหรับ สมุทรสงคราม ผมก็เชื่อว่าถ้ามีการเริ่มต้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเยาวชนได้ รู้จักน้องมิ้งสระบุรีไหม ถ้านักสนุกเกอร์ไม่รู้จักน้องมิ้งสระบุรีผมว่าเลิกเล่นสนุกเกอร์ก็ได้แล้ว น้องมิ้งสระบุรีเนี่ย เริ่มต้นจากแม่เนี่ยเป็นแคชเชียร์อยู่ที่โต๊ะสนุกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ 11 ขวบก็เข้ามาอยู่ แล้วก็เล่นสนุกเกอร์ พอ โตพูดง่ายว่าเห็นแววเท่านั้นน่ะก็เริ่มสอน เริ่มมีการเรียนรู้ เริ่มฝึกหัด มิ้งใช้เวลาแค่ อายุแค่ 18 19 มั้งแต่ปี 22 เนี่ยมิ้งเป็นแชมป์โลกแล้ว ใช้เวลา 8-9 ปีเท่านั้นเอง ในการที่จะพัฒนาตนเอง เป็นแชมป์โลก แล้วอายุ 22 ตอนนี้มีเงินผมคิดว่าน่าจะเกิน 10 ล้านนะ คุ้มไหม ถ้าเรามีลูก ถ้าเรามีลูกๆ แล้วเราพัฒนาเด็กของเราเนี่ย ให้เป็นนักกีฬาเนี่ย ถามว่าเราภูมิใจไหม นะครับ อันนี้คือแรงบันดาลใจ ผมก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนนะครับที่เป็นนักกีฬา สนุกเกอร์เนี่ย มีลูกมีหลานมีเยาวชน แล้ว มอสเนี่ยเปิดชมรมแล้วเนี่ยต้องสร้างเยาวชนขึ้นมา พ่อแม่จะเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกเป็นคนแรก สมาคมนะครับชมรมจะเป็นผู้สนับสนุนต่อยอดกันไป นะจนถึงสมาคมแห่งประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สมุทรสงครามเนี่ยไม่แพ้สระบุรีแน่นอน เพียงแต่เรายังไม่ได้เริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับที่นี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น อีกหน่อยการแข่งขันจะต้องมีมาตรฐาน จะต้องมีมาตรฐานมากกว่านี้นะครับ มีพูดง่ายๆว่าผู้เล่นเนี่ยจะมีสมาธิเลย ไม่ใช่เล่นตรงนี้ทีมองไปตรงนู้นที <laughs> ไม่ได้นะครับ สมาธิสำคัญที่สุดสำหรับ การเล่นสนุกเกอร์ เพราะว่ามันชิงเหลี่ยมกันนิดเดียว ผิดนิดเดียวปั๊บอีกคนหนึ่งแทงหมดโต๊ะเลย เนี่ยมันเกมมันอ่านกันแบบชนิดที่เรียกว่าช็อตต่อช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นสมาธิหลาย ๆ อย่างก็สำคัญมากนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ผมดีใจนะครับ บอกตรงว่าดีใจมาก นี่เพิ่งกลับจากต่างประเทศเมื่อคืนนี้เองมาถึงเมื่อคืนตอน5 ทุ่มนะครับ วันนี้ก็ โตบอกพี่ว่างไหมว่างมานะบอกมาได้มาได้มาได้นะครับ เพราะเราเป็นคนกีฬาอยู่แล้ว กีฬาทุกชนิดมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์หมด มีเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ เดี๋ยวเล่าต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเนี่ยไป สร้างลูกหลานต่อไปนะครับ กีฬาเดี๋ยวนี้ทุกชนิดมีประโยชน์หมด แล้วก็มีรายได้มหาศาล เราดูกีฬาแต่ละชนิดเท่ากับเราดูเศรษฐีเล่นให้เราทั้งนั้น มวยระดับโลกนะคนพันล้านน่ะต่อยอ่ะ เศรษฐีชกให้เราดูอ่ะบาเกียวชกเนี่ย พันล้าน นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้บัวขาวก็600กว่าล้านแล้วมีเงินปลูกบ้าน100กว่าล้านบัวขาว ชกมวยมาตั้งแต่8 ขวบ โปรจีนเพิ่งผ่านมาน้องโปรจีนกอล์ฟเด็กราชบุรีเด็กบ้านโป่ง แมตช์สุดท้ายเนี่ย ได้ที่6รับ13 ล้าน แล้วโปรจีนเนี่ย เล่นกอล์ฟมาตอน6 ขวบ พอ14 ขวบเป็นแชมป์พอ turn pro อายุสัก19มั้ง ไปเป็นแชมป์ European แล้วมาเป็นอยู่ใน PGA ก็เป็นแชมป์อีก2 ปี ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า300-400 ล้าน เด็กอายุแค่นี้ ถามว่าถ้าเป็นผู้ปกครองดีใจไหม นะครับ เพราะฉะนั้นกราบเรียนนะครับว่า บอสได้มาจุดประกายให้กับสมุทรสงครามแล้วนะครับ ทางสมาคมกีฬาดีใจ แล้วก็อยากจะให้พวกเรานะครับที่เป็นผู้ปกครองนะครับที่เป็นนักกีฬานะครับ เป็นคนกีฬาสร้างลูกหลานต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาช่วยกันพัฒนากีฬาสนุกเกอร์นะครับ ให้เป็นกีฬาที่มีมาตรฐาน แล้วก็เป็นกีฬาที่มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวจะท้าบึ้งนะครับว่าแต่ละตำบลส่งนักกีฬาตำบลนี้ตำบลนี้ตำบลนี้มาแข่งกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอให้การจัดการแข่งขันกีฬานะครับ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ขอให้นักกีฬาทุกคนนะครับ ก็ ตั้งใจเต็มที่นะครับ เพื่อจะคว้ารางวัล 100,000 ใช่ไหม นะตั้งรางวัลไว้ น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นก้าวแรก แล้วก็ก้าวต่อไปก็คงจะเอาระดับชาติ เอาระดับประเทศมาโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเขาพัฒนากันอย่างไร ก็ขอให้การแข่งขัน นะครับ จะเป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่ 8 นะครับ ก็ขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ ขอให้กีฬาบิลเลียดของสมุทรสงครามเจริญต่อไปนะครับ แล้วก็เป็น ทีมชาติ แล้วก็เป็นแชมป์โลกให้เห็นในอนาคต ขอบคุณมากครับ
ครับก็ เรียนท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็ นักกีฬานะครับ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ ผม ได้น้องมอสนะครับ ประสานมาบอกพี่ครับ ผม จัดตั้ง ชมรมสนุกเกอร์นะครับ ก็เลยแนะนำน้องไปนะครับ แล้วก็ นโยบายของท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็ท่านให้สนับสนุนนะครับกีฬาทุกชนิดกีฬาทุกชมรมนะครับ ตอนนี้ในสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะครับ ก็มีชมรมเนี่ยอยู่ทั้งหมด 32 ชมรมนะครับหนึ่งในนั้นก็คือชมรมสนุกเกอร์นะครับ ก็ เป็นโอกาสและก็เป็นจังหวะที่ดีนะ ท่านนายกสมาคมกีฬาท่าน พลตำรวจตรีดร.ปรัชญ์ชัยอยู่ใน วุฒิสภาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกรรมาธิการกีฬาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนะครับของสมุทรสงครามเนี่ยผมคิดว่ามีเยอะทุกชนิดกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รบกวน ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ หรือว่ามีเด็กๆนะครับ ที่เล่นกีฬาทุกประเภทนะครับ แล้วก็สังกัดอยู่ในชมรมต่างๆนะครับ ในส่วนของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็สมาคมกีฬานะครับ ภายใต้นะครับท่านนายกนะครับ พลตำรวจตรีดร.ปรัชญ์ชัยใจชาญสุขจิตนะครับ ก็พร้อม ที่จะสนับสนุนนะครับ เยาวชนแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามทุกท่านครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ The Moon Six Red Handicap Open ครั้งที่1ขอบคุณท่านมากครับ
ลุกด้วยนะ